สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะเราก็จะมาแจกสูตร slime ป้อปปี้ดูนะคะ สูตรนี้ก็มีน้องคนนึงให้มานะ ให้ลองทำดู สูตรนี้ก็มีส่วนผสมนี่เลย กาวน้ำนะคะ เราใช้ของตาม้านะ แล้วก็กระปุกใส่ slime แล้วก็กระปุกคนผงหอมศรีจันทร์กับน้ำเปล่า แล้วก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะเอากาวน้ำใสนะ เทลงไปในกระปุกของเราเลยนะคะ หรือว่าที่คนของเรา อุปกรณ์ชามอะไรอย่างนี้ เราจะทำเท่าไหร่แล้วก็เทเลยนะ โอเค ไปนะ เราก็เอาผงหอมศรีจันทร์นะคะ เทลงไปในกระปุกของเรานะ เราจะทำแค่ไหนก็ เราก็ทำทีละนิดไปก่อนเนาะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วนะ แล้วก็ไปเติมน้ำค่ะ แล้วก็ไปใส่น้ำมาแล้วนะคะ แล้วเราก็คนเลย เราก็จะคนจนกว่ามันจะเข้ากันนะ มันคนจนกว่ามันจะไม่มีก้อนๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็คนเลย ตอนนี้มันก็เนียนแล้วนะ โอเค แล้วเราก็รอจนกว่าผงแป้งอันเนี้ยมันจะตกตะกอนลงไปกองที่ก้นนะคะ เราก็จะรอกันนะ เดี๋ยวข้ามตอนดีกว่าจะได้รวดเร็วขึ้นนะคะ ตอนนี้มันก็ตกตะผงหอมศรีจันทร์ก็ตกตะกอนลงไปที่ก้นแล้วนะ แล้วก็จะเอาอันเนี้ยที่มันเป็นน้ำอยู่ข้างบนอะเทลงไปในนี้นะ แล้วก็ไม่มีช้อนนะก็เลยจะค่อยๆเทโอเค แล้วเราก็คนค่ะ ตอนนี้มันก็เหนียวๆแล้วนะ เราก็ต้องใส่เพิ่มเนาะ แล้วก็ค่อยๆเท แล้วก็คน เห็นไหม ตอนนี้มันก็เหนียวๆแบบเริ่มเป็นก้อนแล้วนะเดี๋ยวเราไปใส่น้ำเพิ่มก่อน โอเค อันนี้ก็ที่เราทำค้างไว้นะคะ มันก็ยังไอ้นี่อยู่ แล้วก็ไปใส่น้ำเพิ่มมาเมื่อกี้ มันก็จะเทลงไปแล้วเราก็คนเลยค่ะ มันก็เป็นก้อนมากกว่าเดิมนะ แต่ว่ามันก็ยังเหลวอะ คือมันเหลวมากเลย แล้วก็ไม่แนะนำให้ มันทำยากอะ เนี่ย ถึงมันจะเป็นก้อนนะ แต่ว่ามันน้อยมากอะ เราก็ โอเค สูตรนี้นะคะ มันก็ทำไม่สำเร็จนะ มันจะเปลืองมาก แล้วก็เวลาทำเสร็จเนี่ย มันอาจจะเหลวติดมือนะ มันก็ใส่ไหม มันก็ใส่นะ เนี่ย มันก็ใส่ แต่ว่ามันเหลว สูตรนี้ก็ทำไม่สำเร็จนะคะ แล้วก็ ขออนุญาตมั่วต่อเลยแล้วกันเนาะ ก็คนๆแล้วก็เทเลยแล้วกัน ว่ามันทำไม่สำเร็จแล้วอ่ะ นี่ มันก็แบบ เหลวๆหน่อย มันก็ยังเหลวเหมือนเดิมอ่ะ เหมือนจะเหลวกว่าเดิมด้วย แล้วเราก็ ใส่หมดเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็ ใส่ ผงหอมสีจานนะคะ ใส่ลงไปเลย อันนี้แล้วก็มั่วนะ แล้วก็ ไม่ได้ มีสูตรอะไร มั่วเอง แล้วเราก็คนนะคะ มันเหลวอ่ะ ทำไงดี ใส่ผงหอมไปเพิ่มแล้วกัน ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ มันก็เป็นก้อนขึ้นนะ แล้วก็ มันก็เป็นก้อนผงหอมสีจันทร์ด้วย เนี่ย เห็นไหม เนี่ย มันก็เป็นก้อนแป้งเลยอะ คือเราไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอะ แล้วก็มั่ว คือมันเหลวอะแล้วมันก็เหมือนแบบ น้ำลายเอเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเราจะใส่ผงหอมสีจันทร์นะ ใส่ลงไปจนกว่ามันจะเป็นก้อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันจะได้ไม่เสียเวลามาก ตอนนี้เราก็ ใส่ ผงหอมสีจันทร์ลงไปนิดนึงนะ แล้วก็คนต่อ ตอนนี้มันก็จะแบบดื้อมาก แล้วก็ไม่ติดมือเท่าไหร่ด้วย เนี่ย ติดมือนิดหน่อยนะ มันจะเหมือนน้ำลายเอเลี่ยนอะดีๆ ก็ เดี๋ยวนะ มันก็แบบ เนี่ย มันก็ไม่ติดมีดอะเอ้ย ไม่ติดไอ้ที่คนของเราอะ แล้วมันก็แบบเป็นก้อนนิดหน่อย มันดื้อมากนะ คนไปต่อมันก็เหมือนไม่มีค่าอะไรอะจริงๆ ก็ เดี๋ยวเราลองเอามือแตะถ้วย ลองแตะดู ดีมะ มันดีมากเลยเนาะ ก็ เราก็ไม่ได้เอาเบบี้ออยล์มา แต่ก็ ไม่เป็นไร เนี่ย โอ้ย มันติดที่โคนเราอะ ติดนิ้วเรา ก็ ไม่รู้จะทำยังไงต่อ เดี๋ยว เราไปเอา baby oil มาละกันแบบนึงที่เราบอกว่าเราจะไปเอา baby oil นะ แล้วก็ไม่ได้เอานะ เพราะว่าขี้เกียจ ก็ เราก็ใส่อันเนี้ยเพียวๆเลยใส่ลงไปนิดนึง แล้วก็ จิ้มจิ้มจิ้มแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย มันก็ติดมือนิดหน่อยนะ แต่มันก็ดีอะ เดี๋ยวขยับกล้องก่อน เนี่ย มันก็ดีๆนะ ติดมือมันก็ติดนะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่เบบี้ออยล์อะ ก็เดี๋ยวเราขอไปเคลียร์จากไอ้นี่ออกมาตรงนี้ก่อนนะแป๊บนึง เฮ้นี่นะคะก็ออกมาแล้วแต่ว่ามันก็ยังมีติดตัวภาชนะของเราอยู่นะ แล้วก็เนี่ย มันก็ไม่ติดนะ เมื่อกี้เราไปเขี่ยมือมามันก็ โอเค แต่ว่ามันก็เป็นก้อนที่ slime มันก็ดีมากเห็นไหม คือมันไม่ติด slime กันเองอะ มันแบบเหมือนจะติดโต๊ะนิดๆนะ แต่ก็ไม่ติด ดีนะ ก็โอเคเลยนะเนี่ย เราไม่อนุญาตให้นำสูตรนี้ไปขายนะคะ เพราะว่า ถ้าจะขายต่อเนี่ยมันก็ไม่ดีเนาะ ส่วนผสมมันก็ง่ายๆ นี่ โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย